ชายเพิ่งไปรับตำแหน่งใหม่ที่จังหวัดชุมพร เขาเลยต้องรีบเดินทางล่วงหน้ามาหาเช่าบ้านพักให้ทัน ก่อนที่จะเริ่มงานในตำแหน่งใหม่ จนชายได้เจอบ้านเช่าหลังหนึ่งจากประกาศทางเน็ต ชายรีบโทรไปติดต่อกับเจ้าของบ้านหลังนี้ พร้อมกับนัดวันเพื่อมาเปิดดูบ้าน จนถึงวันนัดหมาย เจ้าของบ้านบอกว่าติดธุระด่วน แต่ได้ให้ลูกน้องเอากุญแจบ้านไปให้ไว้ในกล่องจดหมายที่หน้าบ้านแล้ว ให้ชายนำกุญแจไปไขเปิดบ้านดูได้เลย พอชายไปถึง ชายก็ไปเปิดเอากุญแจ กุญแจนั้นมีกระดาษโพสต์อิทที่โน้ตเขียนไว้ว่า ข้อตกลงพิเศษในการเช่าบ้านหลังนี้ 1. ผู้เช่าต้องจุดธูปขออนุญาตเจ้าที่ และห้ามเปิดหน้าต่างหลังบ้าน 2. อย่านำสัตว์มาฆ่าเพื่อกินในบ้าน พอชายได้อ่านโน้ตแผ่นนั้นเสร็จ ก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร เพราะบ้านถูกใจเขามาก แถมยังราคาไม่แพงอีก ที่สำคัญเขาก็ขี้เกียจไปหาบ้านหลังอื่นแล้ว เขาจึงตกลงใจ เลือกที่จะโอนเงินไปเช่าบ้านกับเจ้าของบ้านทันที หลังจากนั้นชายก็ขนของจากหลังรถเพื่อที่จะเตรียมนำของเข้าบ้าน หลังจากขนของและจัดของเสร็จบ้างแล้ว เขาก็เผลอหลับไปกลางบ้าน จนถึงช่วงโพล้เพล้ขณะที่ชายหลับอยู่ ก็มีกลิ่นหอม เหมือนดอกไม้อะไรบางอย่างลอยมาแตะจมูกของชาย จนทำให้เขาต้องตื่นขึ้นมา เขาสลึมสลือ มองเห็นเหมือนมีผู้หญิงชุดขาว ยืนอยู่ที่ปลายเท้า ชายตกใจ เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมา แต่ก็ไม่เห็นอะไรแล้ว เขาคิดว่าเขาน่าจะตาฝาดไปเอง พอมองออกไปที่นอกบ้าน ก็เห็นว่ามืดแล้ว เขาจึงขับรถออกไปที่ร้านตามสั่ง และซื้อเบียร์กลับมาดื่มที่บ้าน เขาก็นำจานไปวางไว้ที่ซิงค์ล้างจานหลังบ้าน เขาสังเกตเห็นว่า หน้าต่างตรงหลังบ้าน มีน้ำเหนียวๆมันๆแดงๆไหลหยดลงมา เขาจึงเอาผ้าขี้ริ้วมาซับด้วยความหงุดหงิด จากนั้นเขาก็กลับไปดื่มเบียร์ ในขณะที่ดื่มเบียร์อยู่ ชายก็นึกได้ว่า ลืมซื้อธูปมาด้วย เขาเลยคิดว่ามันมืดแล้ว เดี๋ยวไปซื้อพรุ่งนี้แทนก็ได้ ในตอนนั้นมีเสียงจากหน้าต่างหลังบ้านดังขึ้น เขาเลยสะดุ้งก่อนที่จะเดินไปดูในครัว แต่ก็ไม่เห็นใคร และหน้าต่างก็ยังปิดอยู่เหมือนเดิม เขาพยายามคิดในแง่ดีว่า อาจจะมีหมาหรือแมว ได้กลิ่นอาหารแล้วมาขูดหน้าต่างก็ได้ เขาเลยกลับไปกลางบ้านแล้วจิบเบียร์ต่อ ในขณะที่จิบเบียร์ไปเล่นมือถือไป ไฟในห้องก็เหมือนติดติดดับๆสักพักก็มีเสียงที่หน้าต่างอีกแล้ว ชายจึงลุกแล้วเดินกลับไปที่ครัวหลังบ้าน ซึ่งตรงหน้าต่างหลังบ้าน มีช่องของอิฐด้านบนอยู่ และชายก็รู้สึกเหมือนว่ามีเงาของใครสักคนเดินผ่านบ้านไป เขาจึงรีบวิ่งออกไปดูหลังบ้านด้วยความตกใจ แต่ก็ไม่เห็นใครสักคน เขารู้สึกงง และสงสัยว่าน่าจะเป็นชาวบ้านแถวนั้นหรือเปล่า ที่ไม่รู้ว่ามีคนมาเช่าใหม่แล้ว แต่ทำไมถึงเดินเร็วจัง สักพักเสียงมือถือก็ดังขึ้นเพราะเจ้าของบ้านโทรมาแล้วถามสารทุกข์สุขดิบพร้อมกับถามชายว่าได้ทำตามโน้ตที่เขียนไว้หรือยังชายจึงเงียบไปก่อนที่จะบอกปัดไปว่าทำครบทุกอย่างแล้วจากนั้นก็คุยต่ออีกนิดหน่อยแล้วเขาก็กลับมานั่งดื่มเบียร์ต่อจนหลับไป เขาหลับไปนานเท่าไหร่ไม่รู้แต่ก็ต้องมาสะดุ้งขึ้นเพราะได้ยินเสียงหมาเห่าหมาหอนพอลุกขึ้นมาเขาก็ได้กลิ่นเหมือนดอกไม้อีกแล้วแต่สักพักมันเหมือนกลิ่นธูปก่อนที่จะกลายเป็นเหมือนกลิ่นซากศพเหมือนหนูตาย ชายไม่อยากลืมตาเลยเพราะเขาค่อนข้างมึนหัวจากการดื่มหนักเขามองเห็นเงาของผู้หญิงชุดขาวนั่งชันเข่าอยู่หน้าบ้านพอเขามองไปอีกทีเงานั้นก็หายไปเขาจึงลุกขึ้นมาด้วยความระแวงพอลุกได้เขาก็รู้สึกคอแห้งเขาจึงเดินไปที่หลังบ้านเพื่อดื่มน้ำและเปิดน้ำที่ซิงค์ล้างจานเพื่อล้างหน้าในตอนนั้นเองมือเขาไปโดนหน้าต่างและน้ำเหนียวๆแดงๆที่หน้าต่างก็โดนมือเขาในขณะที่เขายังคงใช้มือนั้นล้างหน้าไปด้วยเขาได้กลิ่นเหม็นที่มือแรงมากจนเขาแทบอ้วกพอล้างหน้าเสร็จเขาจึงรีบเปิดไฟและเดินไปดูว่ามือเขาเปื้อนอะไรกันแน่ และในตอนนั้นเขาเห็นว่าน้ำเหนียวๆแดงๆที่หน้าต่างมันไหลเยิ้มออกมาเป็นจำนวนมากและส่งกลิ่นเน่าเหม็นชายจึงใช้เท้าเขี่ยผ้าเช็ดเท้าขึ้นมาแล้วก็ไปเช็ดน้ำที่หน้าต่างนั้น ด้วยความที่กลิ่นนั้นเหม็นมากเขาจึงตัดสินใจเปิดหน้าต่างออกเพื่อระบายกลิ่นและรับลมเข้ามาในบ้านพอเขาเปิดหน้าต่างปุ๊บไฟในบ้านก็ดับสนิททันทีแต่แสงไฟจากถนนใหญ่ส่องเข้ามาในบ้านเขาหันมองไปทางหน้าบ้านและเห็นว่ามีผู้หญิงชุดขาวนั่งอยู่ ชายตกใจมากเขาพยายามวิ่งไปหยิบมือถือและเปิดไฟฉายขึ้นมาจนเห็นว่าผู้หญิงชุดขาวคนนั้นกำลังเดินเข้ามาใกล้เขาแล้วเขาจึงวิ่งหนีกลับมาที่หลังบ้านเพราะหวังว่าจะกระโดดออกหน้าต่างด้วยความหวาดกลัว เขาพยายามกดโทรศัพท์มือถือไปหาเจ้าของบ้านแต่ยังไม่ทันได้โทรผู้หญิงคนนั้นก็กระโจนเข้ามาถึงตัวและผลักเขาล้มลงในครัวผู้หญิงคนนั้นยืนขึ้นบนหน้าอกของชายและอ้าปากมันคลายน้ำมันสีแดงเข้มลงมาบนหน้าของชายจนชายหายใจไม่ออกและพอชายมองขึ้นไปชายเห็นว่าผู้หญิงคนนั้นมีฟันที่แหลมคมและตาถลนออกมาเขาตกใจมากเขาร้องลั่นและช็อกจนหมดสติไป เช้าวันรุ่งขึ้นเจ้าของบ้านก็มาหาชายที่บ้านเพราะโทรแล้วติดต่อเขาไม่ได้เจ้าของบ้านจึงใช้กุญแจสำรองและไขเข้าไปในบ้านพอเขาเห็นขวดเบียร์และชายที่นอนหน้าซีดสลบอยู่เขาก็ถอนหายใจก่อนที่จะไปปลุกชายชายฟื้นขึ้นมาด้วยท่าทีหวาดระแวงพอเห็นคนที่มาช่วยเป็นเจ้าของบ้านเขาก็รีบเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับเจ้าของบ้านฟังทันที พอชายเล่าจบเจ้าของบ้านก็หันไปมองหน้าต่างที่ถูกเปิดอยู่พร้อมกับต่อว่าที่ชายไม่ทำตามโน้ตที่เขียนไว้พร้อมกับบอกว่าหน้าต่างบานนี้พ่อของเขาเป็นคนเอาไม้ตะเคียนตกน้ำมันมาทำและบูชาเหมือนผีบ้านผีเรือนที่คอยดูแลคนในบ้านและป้องกันไม่ให้โจรขโมยเข้ามาในบ้านได้ถ้าดูแลดีไม่ลบหลู่ก็จะทำให้เจริญรุ่งเรืองซึ่งตัวเขาเองก็เคยถูกหวยหลายต่อหลายครั้งพอเขาพูดจบเขาเลยบอกให้ชายไปจุดธูปอีกทีหนึ่งจึงได้รู้ความจริงว่าชายไม่มีธูปเพราะไม่ได้ซื้อมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเขาก็ยิ่งตกใจแล้วพอเขาเหลือบไปเห็นกับข้าวในจานซึ่งมีลักษณะคล้ายกุ้งเต้นเขาก็ยิ่งโมโหมากและไม่แปลกใจเลยที่ชายจะต้องมาเจอดีตั้งแต่วันแรกพอพูดจบเจ้าของบ้านก็ขอยกเลิกสัญญาเช่าและให้ชายไปซื้อธูปมาขอขมาและเก็บของไปอยู่ที่อื่นทันทีซึ่งตัวชายเองก็ยินยอมแต่โดยดีเพราะเขาไม่อยากอาศัยอยู่ในบ้านที่มีหน้าต่างอาถรรพ์หลังนี้อีกแล้วในขณะที่เขาเก็บของและขับรถออกจากบ้านหลังนี้สายตาของเขาเหลือบไปมองที่กระจกหลังและเห็นว่าผู้หญิงชุดขาวคนนั้นออกมายืนชี้หน้าเขาที่ประตูเขาจึงเหยียบคันเร่งขับออกไปอย่างรวดเร็วทั้งๆที่ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนกันแน่โดยไม่มองกระจกหลังอีกเลย